รายการนี้เป็นรายการสำหรับคนรักกีฬาโป๊กเกอร์ ไม่มีเจตนาเพื่อส่งเสริมการพนัน จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพื่อเป็นการช่วยเหลือสัตว์โลกที่ขาดแคลนทรัพยากรในการดำรงชีวิตเท่านั้น กลับมาอีกครั้งครับเทมา Charity รายการที่รวบรวมผู้เข้าแข่งขันจากทุกสาขาอาชีพที่มีใจรักและทักษะในการเล่นโป๊กเกอร์ เมื่อครั้งที่แล้วครับเราก็ได้เห็นความสนุกสนานวุ่นวายมากมายกับแขกรับเชิญครับไม่มีใครยอมใครกันเลย วันนี้พวกเขาเหล่านั้นขอกลับมาแก้มืออีกครั้งกับเทมา Charity ซึ่งรายการของเราจัดให้เงินรางวัลที่ชนะในการแข่งขันในแต่ละครั้งนะครับจะนำไปซื้ออาหารและบริจาคให้มูลนิธิต่างๆของน้องหมาน้องแมวที่ขาดแคลนทรัพยากรในการดำรงชีวิตครับไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พวกเขาเตรียมตัวมาแก้เกมแก้มือยังไงไปดูกันครับ ครับผมอย่างที่บอกครับพวกเขากลับมาเพื่อแก้มือครับคุณผู้ชมครับวันนี้ใครอะไรยังไงบ้างเตรียมตัวมาไงป๋า
ผมจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว
เอ้ย
นี
ทั้งหมดนี้เนี่ยคือที่เขาเรียกกันว่าวงการมายาในวันนี้
่
อืม
คราวที่แล้วเนี่ยผมได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้ว
โอ้โหคุณบิ๊กเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าปากดีเหลือเกิน
ก็ ผมอยากให้
อืม ไพ่ดีเหมือนปากมึงไหม
อยากให้ทุกคนได้รู้จัก มิสเตอร์ All In นะครับผม
โอ้ย Mister All In
ก็ Mister All In Live first นี่ผู้ชนะเขาไม่พูดอะไรมากครับรอบแล้วมาพร้อมแว่นวันนี้มาพร้อมหมวก
นะฮะ
มันจะมีอะไรอีกแว่นครั้งที่แล้วก็แว่น Scouter ดูทุกคนทะลุปลุกโปร่งหมดรอบนี้หมวกนี้เป็นยังไง
คราวที่แล้วที่เข้าแผนผมหมดทุกอย่าง
เหรอ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยอมแพ้เพื่อจะปิดตา
อ๋อ
อุ้ยจริงเหรอคะ
โอ้โห
ทำไมมาเหนือขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหชนะพูดอะไรก็ได้
โอ้โห
ชนะพูดอะไรก็ได้
ถ้างั้นวันนี้ก็ไม่ต้องเล่นเกมเราปิดตาไปเลยแล้วกัน
แต่คราวนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
รอบล่าสุดรอบสุดท้ายเนี่ยคุณจ่ายเป็นตัวแทนของยุคยุคสมัยของเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วยุคสมัยเราก็ล่มสลายลงไป
ที่ที่จะ ดิชาคิดว่าอายุมีผลไหมในการเหลือสองคนสุดท้ายในรอบ
หนูเชื่อว่าประสบการณ์มันทำให้คนเนี่ยมีความขลังหรือมีพลังอยู่ในตัว
ใช่ครับจะมองไพ่ออกเนาะ
แต่ว่า มองตัวเรานี่แหละมองตัวเรานี่แหละ แต่ว่าหลายคนหนูได้ยินมาว่าเขาเนี่ยอ่านเกมฉันไม่ค่อยออกอย่าว่าแต่เขาเลยหนูอ่านเกมตัวเองก็ไม่ออกเหมือนกันตอนนั้น
อืม
โทษนะเอ็ดเอ็ดเอ็ดกับอะไรแล้วมึงออลินแล้วอะแล้วไพ่แล้วไพ่คู่แบบเต็มเลยโอ้โหดีชา
ไม่แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ
ครับ
อืม
เพราะครั้งก่อนเนี่ยหนูเงียบไป
อ่
อืม
I don't like that ครั้งนี้
า
ใช่
อยากจะมาแบบทุกครั้งจะเห็นสีหน้าติชา
อืม
โอเค
อยากให้มองไว้นะคะว่าทุกครั้งที่เปิดไพ่เนี่ยจะเป็นยังไง
อืม อืม
ครั้งนี้จะมากับ character ใหม่จะทำให้ทุกคนงง
อ่า
มากกว่าเดิมค่ะ
โอ้
วันนี้ก่อนที่จะไปเล่นโป๊กเกอร์เหมือนเดิมครับมีมินิเกมส์ง่ายๆให้ทุกคนได้ลองเล่นกันครับชื่อเกมว่าอย่าเปรี้ยวกับกู
โอ้ย
ไพ่หนึ่งสำรับนะครับเราก็จะให้จับหนึ่งใบแล้วเราก็แปะไว้ที่หัวอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
โอน้อยออก
เราต้องแบบหาคนที่คิดว่าต่ำกว่าเราเหรอ
ต่ำกว่าเราแน่ๆคิดว่าอย่างนั้นต่ำสุดคือเลขสองครับ
เลขสอง
เลขสองโอเคค่ะ
แต่สมมุติถ้าเกิดว่าสองกับเอ็ดสองค่าเอ็ด
เอ๊ะ โอเคได้ได้ บอกเลยจุดแข็งของหนูคือความมั่นใจ
และจุดอ่อน
มั่นใจเกินไป
จุดอ่อนก็เพราะความมั่นใจนี่แหละ Lady first ครับเชิญครับอ่า
อ่าเลยดีครับ
หนึ่งสองแปะหัวครับ
มับโอ้ย
เอา
ขอดูได้ไหมคะ
โอน้อยออกครับโอน้อยออก
น้อยออก
อ่ะออก
อ่า
อ่า
แล้ว
ป๋าครับ
อ้าว
โอเค
แล้วไงออกผมเลือกใช่ไหม
ป๋าอยากเจอใครป๋าว่ามาเลย
โอ้โหย โอ้โห ผมผมเอาคุณบิ๊กก่อนเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ครับ
ค่อนข้างมั่นใจคือผมมั่นใจในความเล็กของคุณเนี่ยในความเล็กของคุณเนี่ย
อ่า
ผมก็จะท้าดวลคุณด้วยคือคือผมมั่นใจนะว่าว่าคุณเล็กแต่แต่ที่ผมจะไม่มั่นใจคือผมเชื่อว่า เออว่าพอคิดอีกทีกูไม่อยากเลือกไอ้บิ๊กแล้ว ผมเลือกคุณดิมแล้วกันครับ
โอ้ยตาย
เออ
โอ้ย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 
เปลี่ยนใจครับขอโทษครับผมมั่นใจประมาณห้ากลีบ
โอ้ย
อ๋อ คนแพ้ต้องดูดกลีบเหรอคะ
ใช่ครับ
กลีบมะนาวฮะกลีบมะนาว
อืมอ่ะห้ากีบผมยอมเปิดเลยหนึ่งสองสามเปิดครับ
โอ้ใหญ่จริงว่ะ
เรียบร้อย
ใหญ่จริงว่ะโอเคครับ
โอเคโอเคกลับ ไป
อุ้ยทำไมพี่ทนกับความเปรี้ยวได้ขนาดนั้นเนี่ย
อืม อืม
ผมให้น้องติช่าชี้เลยอยากเล่นกับใคร
เท่าที่ดูแล้ว มีคนเดียวเท่านั้น นั่นคือพี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะหนูจะมาโค่นแชมป์พี่
โอ้โห
นี่
อืม
พี่อยากกินกี่กลีบ
ปฏิเสธได้ปะ
สองกลีบเนี่ยสองกลีบสามกลีบเนี่ยโอเค
แต่ แต่ว่าหนูชอบ double double
โอ้ย
เออ
หนูให้พี่สี่กลีบเลยค่ะ
double อะ โอ
เอ้อ
นี่ เฮ้ย
ทำไมถึงมั่นใจว่าจะใหญ่กว่าพี่วะ
คือหนูต้องเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในเนี้ย
เออ
อ่าหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้โห
ถึงก็ตกใจ
นี่กูเยอะหรือกูน้อย
เยอะดิ
เยอะสิ
เอ้าเหรอ
ต่ำสุดคือเลขสองครับ
เลขสอง
เลขสอง
สองกับเอ็ดสองค่าเอ็ด
เอ๊ะ โอเคได้โอเคได้ได้ แล้วเดี๋ยวนะหนูนึกว่า
สอง
ถึงว่าทำไมเลือกคนนี้วะ
นึกว่าจะบัฟให้เขากิน
เกมมันจบยังไงวะ
หรือว่าเล่นแบบไอ้ซ้อนแผน
เฮ้ย ทอดแผนกูเหรอ
อะไรวะ
เชิญค่ะนาง หนึ่ง
โอ้อันนี้แค่อันเดียวเองอะ
มามาใช่ใช่
ไม่เปรี้ยว
สอง
เป็นไงล่ะ
สี่จากนั้นเพราะ
สี่
เออ เอาเราลิ้นดูบีบกับบีบกับเพดานปากหน่อย
ปวดท้องเลยเออ มวนท้องเลย
โอ้ย
เหลือสองคนพี่น้องโฟคิงครับ เออ
ต้อง
ผมผมถืออะไร
ฮะมึงถือเก้า
เออ
เอากูถืออะไร
พี่ถือเจ็ด
ใช่เหรอ
นิสัย
เร็วพอเรากินน้อยๆปะล่ะกินน้อยๆหนึ่งซีกพอ
ได้ หนึ่งซีกพอ
เอาซีกเหรอ
ซีกเดียว
โอเคไหมก็พันธมิตร
อ่อนว่ะ
เปิดเลยปะ
อ่า
นี่
โอ้ยเหี้ย
เห็นนะ
อันนี้ก็ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ไปดูดีกว่าครับว่าที่โต๊ะโป๊กเกอร์หลังบ้านผมจะสนุกสนานแค่ไหนใครจะเป็นคนชนะครับเทมา Charity ครับ ป๋าครับหลังจากเจอคู่คิงมานั้นเป็นไงป๋ารู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
จะเปลี่ยน strategy ครับ วันนี้จะดุเดือดมากจะไม่ให้ใครมาเรียกผู้เฒ่าอีกแล้ว
พี่จ๋ายครับพี่จ๋าย
วันนี้ผมจะไปแบบว่าเงียบๆแต่ลึกล้ำมาแบบในทรงแบบ Game of Thrones
คนไหนฮะ
เป็นคนแคะครับ
ของกูเป็นวันนี้เหมือนเดิมครับผมไม่ยอมแจกมาให้ทุกคนเล่นหรอกอยู่คุณนกรู้ครับจาก Ace Academy
ผมต้องตบมือต้อนรับเขาเยอะๆหน่อย
ผมยังขัดใจ
ครับผม
แมตช์สุดท้ายของคราวที่แล้วนะ
ผมขอโทษครับผม
แจกยัง เชื่อนี้เอาติ๊บไปก่อนเลยครับ เอาติ๊บไปก่อนเลยครับ
ของผมของผม
โอเคโอเค
ทำลายฮวงจุ้ย
นิดนึงนิดนึง
ทำได้ดีมากครับ
ครั้งนี้นะครับผมเราจะเริ่มต้นที่ blind สิบทับยี่สิบเลยครับผม
ขึ้นเป็นรอบ
จะได้มี action ที่แบบมันกันมากขึ้น
โอเค
เริ่มเลยนะครับผม
ครับผม
กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเทมา Charity กันอีกครั้งเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอบนี้จะมีใครปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาแก้แค้นแก้เกมกันบ้างอ่ะไปดูกันเลยครับเริ่ม hand แรกครับ dealer แจกไพ่วนครบทุกตำแหน่งเปิดมาติชาเล่นใหญ่เหมือนได้ไพ่ดีแต่ความจริงมีแค่สาม สอง
พี่ชาหมอบครับ
อาทิตย์ที่แล้วเหมือนแบตเสื่อม อาทิตย์นี้คือ fully charge โอเคครับ
พี่ดิมครับ
ผมตามยี่สิบครับ
อ่าตามยี่สิบครับปาเต้ครับ
เปลี่ยนเกมฮะ
ปาเต้หมอบครับผม
aggressive มากครับ
พี่วัดครับพี่วัด raise ไปที่สี่สิบนะครับผม
ผมว่าเกมมันช้า
พี่ครับ
คราวที่แล้วคุณก็ไปเร็วมากเลย
โอ้
คุณไม่ไป all in แต่นี่ก็คือไม่
นะครับผมเกขึ้นมาที่แปดสิบนะครับผม raise ไปที่แปดสิบครับ
มันไม่ใช่เกมของผมครับ
Game of Thrones
หมอบครับผม
Game of Thrones
เป็นเกมของเขา
flop เลยนะครับ พี่ดิมครับพี่ดิมหมอบนะครับพี่วัดครับนะครับพี่วัดครับ
ไพ่กระโดด
ใจสั่น
อันนี้ลูกเล่นใหม่ว่ะมุกนี้ยังไม่เคยเห็น
โพดำกระเด็น
First
พี่วัด call แปดสิบนะครับผม
ผม
turn นะครับ
เออจบ
โอ้ย
มาดู turn เปิดออกมาเป็นแหม่มครับดีเจอราดคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะนำอยู่ก็ bet ออกไปที่ร้อยยี่สิบชิปแบบนี้พี่วัดคิดหนักครับเอ๋ยจะไปต่อดีไหมวะได้ flush draw สามสุดท้ายยังไงไม่ยอมง่ายๆ call ไปลุ้นที่ริเวอร์ต่ออ่ะริเวอร์ออกมาเป็นโพดำจนได้ครับโทพี่วัดพัฒนามาติด flush เรียบร้อยสมใจดีเจอราด
ดำใครใหญ่กันเท่านั้นแหละ
พี่บิ๊กเช็คครับผมพี่วัดครับ
มีแชร์
พี่วัดเช็คครับผมเปิดไพ่เลยครับผมพี่บิ๊กครับโอเคครับ
Oh my god
คู่คิงคู่คิง
มีคู่คิงนะครับผมพี่วัดมีคู่สามเป็น flush ครับผมครับผม flush ครับผม
ชอบไปเติมกระสุนให้เขาแล้วภาระก็มาตก
นี่ไง
ใช่ตั้งแต่ครั้ง
เราบอกเทให้เขาเทให้เขาแล้วกูก็สู้ยากไงน้อย
โอเคครับ
ผมจะให้พี่รู้เลยว่าดอวงอดวงของพี่ถ้ามันไม่มีมันจะมีอะไร
มาดู hand ต่อไปบ้างเริ่มมาปาเต็ดหมอบครับพี่วัดของเรามี ace สิบตัดสินใจ raise ออกไปห้าสิบชิปครับดีเจอราดแหม่มเจ็ดแบบนี้ไม่อยากจะลุ้นก็ต้องหมอบว่ะพี่จ่าย call ตามมาก่อนครับติชาก็ตามมาด้วยอีกคนกลายเป็นสามคนไปลุ้นที่ flop อ่ะมาดู flop flop เปิดออกมาเป็นหกสิบเก้าตอนนี้ตอนนี้พี่วัดติด top pair แล้วเรียบร้อยทุกคนเคาะเช็คกันมาหมด action มาถึงพี่วัดครับตัดสินใจยังไงฮะ
ผมพี่วัดครับ
ครับเช็คครับ
พี่วัดเช็คครับผม
เลือกเช็คสิบกลับไปเนียนๆครับ turn เปิดออกมาเป็นแปดคือตอนนี้ถ้าใครมีเจ็ดติด straight ไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหตานี้บอร์ดน่ากลัวมากครับพี่จ่ายก็เช็คไปอีกครั้งไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่พี่ติชาทำเหมือนจะ raise แต่ก็เช็คไปเหมือนกันพี่วัดเช็คตามไปอีกรอบหนึ่งริเวอร์ออกมาเป็นแม่มครับโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
ผมมาดูการ์ดตัวเองผิด
นี่ไงเนี่ยลูกเล่นใหม่
พี่จ่ายครับพี่จ่ายครับ
มีมุกใหม่มาเรื่อย
ไอ้โพดำกระเด็นเมื่อกี้แล้วโพดำจริง
ใช่ไงใช่ไง
เกมมาที่ยี่สิบครับผมพี่ติชาครับโอเคพี่ติชา call ยี่สิบครับพี่วัด call ยี่สิบครับผมพี่จ่ายเปิดไพ่เลยครับพี่ติชาเปิดไพ่ด้วยแล้วก็พี่วัดเปิดไพ่ด้วยครับคู่สี่นะครับผมพี่ติชามีคู่หก
คู่สิบ
อ๋อพี่วัดมีคู่สิบครับผมพี่วัดชนะนะครับผม
เขาไม่ธรรมดาครับทั้งในแง่ของลีลาที่จับทางไม่ได้เขามีลูกเล่นตลอดทำท่าเหมือนจะหมอบแต่ไม่หมอบคือแล้วแล้วเขาเขาปล่อยมุกอะไรพวกนี้มาตลอด
อ่ะไปดู hand ต่อไปกันดีกว่า hand สามครับเริ่มมาป๋าเต็ดมีห้าสองสูตรตัดสินใจ call ไปเล่นครับพี่วัดครับมีสี่สามสูตรก็เอา call ตามไปครับ action มาถึงบิ๊กดีเจอราด
พี่บิ๊กครับ
all in ครับ all in ครับ
พี่บิ๊ก all in นะครับผม
นี่
ผมเบื่อวะ
นักเลงเก่าอย่างเขาครับต้อง all in เทหน้าตักเท่านั้นครับโอ้โหทุกคนในโต๊ะถึงกับร้องกระงมว่าไอ้นี่มันเอาอีกแล้ว
Mister All In
จริงๆอะผม
เข้ามาอีกแล้ว
ก็เทปนี้ผมเตรียมตัวมาดีมากครับ วันนี้เลยจะเป็นวันชี้ชะตาระหว่างผมกับพี่วัด
พี่จ่ายคลิปหนักเลยนะครับงานนี้
ให้ผมมันได้เล่นไง แต่คลิปมันจะสั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรมันเหลืออีกหาอีกห้าคนไปก็ไป
เฮ้ย
พี่จ่ายพูดครับบอกว่าอยากลุ้นด้วยก็ call all in ตามไปด้วยเจ็ดหกเอ้าไหนว่าพวกเดียวกันแต่ซัดกันมันตั้งแต่เริ่มเลยเหรอวะเนี่ย
แบบคู่หูแบบมุทะลุมาก อยากจะเทหน้าตักก็เทแบบไม่ได้ถามอะไรเราเลยอะไรเงี้ย
มึงบอกมึงบอกว่าฝั่งเดียวกัน
ช่างมันเถอะปล่อยมันเถอะช่างมันเถอะ
ปล่อย
พี่ดิมครับ
ไปนี่ไปไป
เออมาดิ
เอาดิเอาดิ
อ่ะผมช่าง
โอเคครับพี่ดิมหมอบครับปาเต็ดครับเต็ดหมอบนะครับพี่วัดครับผม
ไพ่ผมไม่น่าเล่นเลย
พี่วัดคือมา
พี่วัดมาหน่อย
เลือดนักสู้ในกายมันเรียกร้อง
นับมา
พอครับพอครับ พอครับ
พอนะครับผมขออนุญาตนะครับ
เอาเอ้ย
เปิดไพ่เลยครับผม
อ่าโอเค
พี่บิ๊กครับ
เปิดแล้วหนึ่งสองสามอึ๊บ
อ่าโอเคครับผม
ลุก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 ดูหน่อยฮะทุกคนครับ
โอเคครับผม
This is so crazy.
ไอเนี่ยมันยัง
รุ่นคนละหน้ากันเลยนะ
all in สามคนนะครับผม เปิด flop เลยนะครับผม
ใจเต้นจัด
flop มันเปิดออกมาเป็นสี่แหม่มสี่ครับโอ้โหพี่วัดติดต่อไปตั้งแต่ flop แล้ว
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังไม่หมดครับ turn นะครับผม
เฮ้ย
Turn เปิดออกมาเป็น สิบ พี่วัดยังนำอยู่ยาวๆครับและริเวอร์ก็เปิดออกมาเป็น สิบ อีกใบโอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่ากินรวบไป สอง คนซะอย่างนั้นได้ไพ่สี่ สาม คุณผู้ชมโอ้โห สุดยอด
เกิดขึ้นได้ยังไงฮะเนี่ย
จบง่าย
เอาทีมนักเลงเก่าอย่างบิ๊กกับจ่ายครับ ต้อง bye bye กอดคอกันตกรอบเลย
ผมอะถือไพ่ที่สูงครับผมถือ ace กับ queen ครับผม ซึ่งผมก็มั่นใจอยู่แล้ว เพราะว่าการ all in ครั้งเนี่ยของผมอะมันเป็นการ all in ที่ผมไม่ได้ bluff ผมมีจริงๆ แล้วผมก็ใส่ไปครับ
เขาเชื่อมั่นในการของเขา เขากล้ามาวัดกับผม ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าการวัดกับผมอะมันต้องใช้มากกว่าแค่การ์ดดี มันต้องมีดวงด้วย
อ่ะ มาตอนนี้เหลือ สี่ คนสุดท้ายครับ พี่ดิมได้เล่นคนแรกเปิด raise ไปก่อนร้อยชิปปาเต็ดก็หมอบครับ พี่วัดสาย loose ของเราครับขอคอตามไปดูไพ่หน่อยเว้ยครับ กลายเป็น สอง คนตอนนี้ไปดวลส่วนกันที่ flop flop เปิดออกมาเป็น แปด สอง สี่ โพดำสามใบ
โอ้ไม่ได้เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เขาอย่าง
ๆอย่างนี้แหละ
พี่วัด raise มาที่ สี่สิบ ครับผม พี่ดิมครับ
สี่สิบครับ
พี่ดิม call ครับผม turn นะครับ
โอ้โห
Turn เปิดออกมาเป็น ace โพดำครับตอนนี้พี่ดิมติด flush ไปแล้วเรียบร้อย แต่ฝั่งพี่วัดเนี่ยยังไม่ล้มเลิกความพยายามในการ bluff bet ออกไปอีกทีที่ร้อยชิป
พี่วัด เกมมาที่หนึ่งร้อยนะครับผมพี่ดิมว่าไงครับ
Let's go
Let's go ตามนะครับผม
all in ครับ
พี่ดิม all in นะครับผมพี่ดิม all in นะครับผม
ฝั่งพี่ดิมที่ติด flush ก็จัดการ all in สวนไปทันทีเจ็ดร้อยชิปโอ้โห
อ๋อพี่ดิม all in ครับผมพี่วัดตามไหมครับ
ไม่ตามครับ
ไม่ตามก็
พี่วัดบัฟไม่ผ่านครับร้าวรานครับยอมหมอบไปแต่โดยดี
คนเราเวลาจะบลัฟเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีมันต้องมีของในระดับหนึ่งนี่คือสีสันที่อาจจะทำให้มันจะเดาทางยาก
หลังจากนั่งไทยกันอยู่นานแสนนานครับ hand นี้ป๋าเต็ดตัดสินใจเล่นแล้วครับ call ไปด้วย เค เจ็ด ครับ king เจ็ดพี่วัดก็ call ตามมาอีกลุยทุกเลนเล่นทุก hand อ่ะติชามีแปดห้าสูตรก็ขอ call ตามไปลุ้นด้วยครับ
flop นะครับ
เปิดออกมาเป็นสี่ king แหม่ม ติชาเล่นคนแรกไม่ติดอะไรเช็คไปเบาๆพี่ดิมเช็คตามไปมาถึงป๋าเต็ดครับติด king มีของดีแบบนี้ bet ออกไปก่อนในหนึ่งร้อยชิปแต่ฝั่งพี่วัดเนี่ยก็มี king เหมือนกันครับงานนี้บอกเลยว่าอาจจะมีคนเจ็บตัวด้วยนะเนี่ย turn เปิดออกมาเป็นแจ็ค ป๋าเต็ดมองหน้าเช็คอาการพี่วัดหน่อยครับยังไงฮะ
All in ครับ
ตัดสินใจ all in เทหน้าตักไปครับโอ้
ยังไม่เห็นไพ่ริเวอร์ใบสุดท้ายด้วยนะฮะ ป๋าเต็ด all in แล้วนะครับตอนนี้ต้องใช้เขาเรียกเจาะเกราะต้องใช้อุปกรณ์ใหญ่หน่อย
พี่วัดหมอบนะครับผม
พี่วัดอย่างนี้ต้องยอมหมอบครับ
แต่ละคนก็คือมาด้วยด้วย feel ที่แบบจัดแจงมาแล้วคือซ้อมมาอย่างดีอะ วางแผนคิด strategy อะไรกันเต็มที่มีการปรับเปลี่ยน strategy กันใหม่ติช่ามาแบบนึงป๋าก็มาอีกรูปแบบนึงเลยคือแบบ เหมือนแบบเก๋าขึ้นอีกระดับนึงอะ
โอเคครับป๋าเต็ดคนแรกครับผม
อ่ะมา hand ต่อไป hand นี้ป๋าเต็ดได้ของดีอีกแล้วครับมี ace jack suit อยู่ในมือตัดสินใจเปิด raise ออกไปก่อนเลยที่หนึ่งร้อยห้าสิบชิปฝั่งพี่วัดมีห้าสี่เลือกที่จะ call ตามมาครับ
call หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม
ติชากับพี่ดิมพร้อมใจกันหมอบไม่ไหวจะลุยต่อคราวนี้เหลือดวลกันสองต่อสองแล้วครับฟอบเปิดออกมาเป็นแปดเจ็ดแหม่มตอนนี้เนี่ยป๋าเต็ดมี draw ใหญ่มากๆแถมยังได้ลุ้นทั้ง flush และก็ backdoor straight อีกแน่โอ้โห
อีกร้อยห้าสิบครับ
พี่วัด call หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม turn นะครับ
แล้ว turn ก็ออกมาเป็นข้าวหลามตัดครับทำให้ป๋าเต็ดครับติด flush ทันทีครับ ปาหันไปมองหน้าพี่วัดเล็กน้อยอ่าจัดการ bet เรียก value ต่อเนื่องไปอีกทีที่สองร้อยชิป
ตัวเลขคุ้นๆ
ไหน
พี่วัดครับ
ตอนนี้ผมแพ้อยู่ แน่ๆผมรอลุ้นใบสุดท้าย
พี่วัด call สองร้อยนะครับผมริเวอร์นะครับผม
อ่ะมาดูริเวอร์เปิดออกมาเป็นสามครับตอนนี้พี่วัดติด flush เล็ก
ๆได้
อันนี้คือเป็นตัวที่ทำให้เห็นว่าแพ้ชัวร์
ปาเต้ครับผม action ครับ
ใช่ Bright like a diamond
ร้อยเดียวครับ
ปาเต้นะครับผมเกมมาที่หนึ่งร้อยครับผมพี่วัดครับ
call ครับ
พี่วัด call ครับปาเต้เปิดไพ่เลยครับ ปาเต้มี
โอ้โห แบบนี้โดนป๋าแดกรวบไปเต็มๆ
คือตอนนี้ผมเชื่อว่าพอจะเริ่มรู้นิสัยแต่ละคนแล้วอาจจะเล่นแบบบุกหนักเลยครับ
อ่ะมาดู hand ต่อมาครับเปิดเกมมาพี่วัดจัดการ call ไปร้อยชิปได้ไพ่แปดหกครับติชามี ace สิบก็ call เหมือนกันพี่ดิมก็ตามมาด้วยครับป๋าเต็ดจัดการเช็คไปก่อนเลยว่าอ้าวกลายเป็นสี่คนไปดูดวลกันที่ flop flop เปิดออกมาเป็นแจ็คห้าสอง
พี่ดิมนะครับผม raise มาที่หนึ่งร้อยนะครับผม ปาเต็ดหมอบครับ
หนึ่งร้อยครับ
พี่วัด call หนึ่งร้อยครับผมพี่ติชาครับ
โอเค
พี่ติชา call หนึ่งร้อยครับผมโอเคครับดู turn เลยนะครับ
Turn เปิดออกมาเป็น king จากที่เรามองเนี่ยคือยังไม่มีใครติดอะไรครับพี่ดิมเช็คครับยอมครับไม่ bluff ต่อพี่วัดก็เช็คไปอีกคนแต่ติชามี straight draw ตรงนี้เช็คเนียนๆไปด้วยแล้วริเวอร์ก็เปิดออกมาเป็นแหม่มครับทำให้ติชาติด straight ไปเรียบร้อย
พี่ดิมครับคนแรกครับผมพี่ดิมเช็คครับพี่วัดครับ
เช็คครับ
เช็คครับพี่ติชาครับ
จะเอาร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งครับพี่ติชาครับผมเลย พี่ดิมหมอบครับผมพี่วัดครับ
หมอบ
พี่วัดหมอบครับผมพี่ติชาได้ pot นี้ไปนะครับผม
เต้นโชว์ดิเต้นโชว์ดิ
ฉันมีอะไรเมื่อกี้
อาทิตย์ที่แล้วมาแบบนิ่งเลยคราวนี้เขามาใหม่เขา เท่านี้เลยเฮ้ยเขา twerk เฮ้ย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 นี่ เอาแล้วน่าสนใจแล้ว
โอเคค่ะ
อืมเอาหน่อยดิมเอาหน่อยดิม
Better be good better be good
เออเย็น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 
รอฟังดิมพูดคำว่า
พี่ดิมคนแรกครับ
all in อยู่เนี่ย
ครับผมอ้าว all in
เฮ้ยเฮ้ยถามจริง
เอาเลยครับ all in เลย
เปิด hand มาพี่ดิมจัดการ all in ออกไปก่อนเลยเทหน้าตักเพราะเหมือนว่า stack เหลืออยู่ไม่มากแล้วครับป๋าเต็ดคิดไม่นาน
call ครับ
โอเคครับ
โอ้
เปิดไพ่เลยครับพี่ดิมกับป๋าเต็ดนะครับผม
เปิดไพ่ออกมาพี่ดิมมี ace สองป๋าเต็ดมี ace king เรียกว่าป๋าเต็ดนำอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย hand นี้
เฮ้ย
สอง king เหมือนกัน
สูสีครับยังสูสีอยู่ก็คู่ king คู่ king นำอยู่
turn นะครับ
อ่ะ flop เปิดออกมาเป็น เจ็ด สอง king river ออกมาเป็น สิบป๋าเต็ดยังนำมาชิวๆครับพี่ดิมตอนนี้ลุ้น สอง อย่างเดียว
สองนะ
ไม่เอาสิไม่เอา
แต่ริเวอร์เปิดออกมาเป็น หกป๋าเต็ดเป็นฝ่ายชนะ pot นี้ไปได้โอ้โหเคลียร์พี่ดิมตกรอบไปเรียบร้อยเลย อ่ะมาดู hand ต่อไปครับเริ่มมาติช่ามี เก้า สี่ หมอบครับป๋าเต็ด call ไปเล่น สองร้อย ชิปพิวัตรเช็คดู flop อย่างไวคือตอนนี้เนี่ย blind มันบีบหนักมากต้องระวังตัวกันดีๆนะ flop เปิดออกมาเป็น king แหม่มสองครับ
วันนี้ผมรู้สึกได้ว่าคุณวัดตั้งใจเล่นขึ้นแน่ๆนะดูดูเอาจริงเอาจังนะคราวที่แล้วเหมือนเขามีเล่นเล่นมีหลอกหลอกหยอกหยอก
หลังจากที่เขามีเหรียญของสามคนรวมกันเนี่ยเขายังเล่นแบบระวังมาก
ใช่
เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เล่นระวังขนาดนี้
จริงแบบเหรียญนำมาก
เหรียญนำมาก
ควรจะควรจะทุบ
มองหน้ากันเลย
I better count
สี่ร้อยครับสี่ร้อย
โอเคครับป๋าเต็ดนะครับ bet ไปที่สี่ร้อยนะครับผม
ครับ
ป๋าเต็ดยิงออกไปก่อนเลยสี่ร้อยชิป
ขอก็ได้ all in เลยก็ได้ครับ all in เลยก็ได้ครับ
พี่วัดจัดการ all in bluff ป๋าเต็ดไปด้วย สิบสี่ ครับโอ้โหไม่ต้องติดอะไรกูก็เอาเอาว่ะป๋าคิดสักพักครับจัดการ call ไปจับ bluff ด้วยแหม่มเก้าโอ้โหต้องบอกว่าป๋าเต็ดนี่อ่านขาดเด็ดขาดจริงๆนะ turn เปิดออกมาเป็น ace ดอกจิกพี่วัดมีเอาเพิ่มถ้าแจ็คตกริเวอร์ก็จะพลิกกลับมาชนะได้แต่ริเวอร์ไม่พลิกโผครับออกมาเป็น ห้าทำให้ป๋าเต็ดชนะ pot ใหญ่ไปได้อย่างสวยงามครับโอ้โหเขี่ยพี่วัดกลับแชมป์เก่าของเราตกรอบไปอีกคนหนึ่ง
พอผม all in เสร็จปุ๊บป๋าเปิดมาเป็นดอกเดียวกับผมเนี่ยเกมจบแล้วเพราะว่าเขาใหญ่กว่าผมดอกเล็กกว่าผมว่าโอเค ผมพลาดเองมันเป็นอย่างนี้แหละชีวิต
มาดูกันต่อตอนนี้เหลือป๋าเต็ดกับติชาดวลกันสองคนสุดท้ายมาลุ้นกันครับว่าใครจะยืนหนึ่งเหลือเพียงคนเดียวกันแน่ป๋าเต็ดเปิดไพ่ได้แจ็คห้าตัดสินใจ call ไปเล่นครับติชาก็เช็คไปเล่น flop flop เปิดออกมาเป็นห้า ace สี่ตอนนี้ติชามีแจ็คสามสามารถลุ้น straight draw ได้ครับ ติชาเลือกจะเช็คไปก่อนป๋าเต็ดตอนนี้ติดแค่คู่ห้าครับโอ้โห call ไปยิงนำไปก่อนสี่ร้อยชิป
สี่ร้อยครับ
ป๋าเต็ดนะครับ bet ไปที่สี่ร้อยนะครับผมพี่ติชาครับ
ติชายังพอลุ้น straight ได้ครับ call ตามไปเล่นที่ turn ต่อ
โอเคค่ะสี่ร้อย
โอเคครับพี่ติชา call สี่ร้อยนะครับผม
turn เปิดออกมาเป็น แปด ยังไม่มีอะไรให้ตกกระใจ พี่ติชามองหน้าป๋าเต็ดไปหนึ่งทีครับ อืม แล้วก็เอ่ยออกมาด้วยคำชัดคำแจ้งว่า
All in. All in.
ติชา all in ครับ
All in เทหน้าตักนี่เป็นการ bluff ด้วย straight draw พร้อมกับ stack ที่ใหญ่เท่าๆ pot พอดี โอ้โห ต้องบอกว่า นี่เป็นการสร้างความกดดันให้ป๋าเต็ดเต็มๆครับ hand นี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยติช่าไม่ค่อยได้ bluff เลยครับ
ป๋าเต็ดหมอบนะครับผมพี่ติชาชนะไปนะ
ป๋าเต็ดก็ต้องยอมหมอบไปครับ งานนี้ติช่าบัฟผ่านไปได้อย่างเฉียบขาดปาดคอจ้า
โอ้โห กินกันไม่ลงครับและตอนนี้ ชิปทั้งสองคนนะครับ ต่างกันอยู่แค่ สองร้อย เท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ติช่าเริ่มตีตื้นขึ้นมา มีชิปเท่าๆกับป๋าไปแล้วครับอ่ะมาดูกันต่อดีกว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครองเดี๋ยวเรารู้แน่ติช่ามาถึง call ออกไป สองร้อย ชิปป๋าเต็ดไพ่ในมือไม่ค่อยดีครับ เช็คไปก่อน flop เปิดออกมาเป็น สอง เก้า แปด ดอกจิก สอง ใบตอนนี้ป๋ารับ top pair ไปแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าว่าได้ป๋าได้เล่นก่อนครับ เลยเช็คไปครับติช่ามีแค่คู่ สอง ก็เช็คกลับครับอ่ามาดู turn turn เปิดออกมาเป็น สาม ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากถึงข่าววันนี้ป๋าเต็ดออก action ครับหยิบชิป bet ออกไป สี่ร้อย ชิป ติช่าเหมือนยังไม่เชื่อครับว่าป๋าจะมีของดีจริงอาจจะ bluff มาตอแหลก็ได้ ตรงนี้ call ไปต่อได้คู่ สอง
Call ค่ะ
เปิดริเวอร์ออกมาเป็น ห้า ตอนนี้ป๋านำไปติด สอง คู่ โอ้โห
All in ครับ
ป๋าเต็ด all in ครับผม
All in ครับ
ป๋าเต็ด all in ครับผม
ไม่น่าจะไหวก็ยอมหมอบไปในที่สุดครับ
พี่ติชาหมอบครับผมโอเค
โอ้โห
ป๋าเต็ด
จังหวะคมกริบกันจริง ๆ เลยเว้ยเฮ้ย ไปครับ hand นี้ติชาเปิดมาได้king แหม่มเหมือนเดิมครับ call ไปเล่นเนียนๆป๋าเต็ดมีไพ่ดีเหมือนกันครับ ace jack raise ออกไปที่ แปดร้อย ครับ โอ้โห ติชามี hand ดีใช้ได้ก็ตัดสินใจ call ไปสู้
ครับพี่ติชา call สี่ร้อยครับผม flop นะครับ
flop เปิดออกมาเป็น สาม สอง หก ยังไม่มีใครติดอะไร แต่ป๋าเต็ดครับก็อาศัยความดุดันพูดไปว่า all in เทหน้าตักครับ
All in. All in.
ป๋าเต็ด all in นะครับผม
เล่นเหมือนตัวเองมีoverpair ครับ แต่ปรากฏว่าติช่า call ทันที
All in.
All in.
All in ครับผม โอเค
ป๋าเต็ดเนี่ยถึงกับพังงะเลยนะครับ คือติช่าเขาเปิดไพ่ออกมามีคู่ king king อะเหมือนตอนแรกเนี่ยโปรแกรมจะขึ้นผิดพลาด
ครับ
It would be so crazy.
โอ ace มานะครับผม ริเวอร์นะครับ
I cannot
อ้าวอ้าว
ริเวอร์นะครับ
Oh my god! Is this happening?
No king, no king, no king.
โอเคครับปาเต้น่าจะเยอะกว่าครับผม
Good game ค่ะ
Good game ครับ Good game มากครับ
สุดยอดครับผม แชมป์ของประจำ อี พี นี้คือป๋าเต้ครับยุทธนาบุญน้องวันนี้นะครับขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกับเทมา Charity นะครับเดี๋ยวยังไงผมขอเป็นตัวแทนนำเงินรางวัลทั้งหมดนี้นะครับไปมอบให้บ้านประจุนะครับบ้านพักสี่ขาเพื่อนหมาจรนะครับน้องๆกว่า สามพัน ตัวรออยู่ที่ดอนเจดีสุพรรณบุรีเลยนะครับสำหรับเทปนี้เทมา Charity ก็ได้นำเงินรางวัลจากผู้ชนะมามอบให้กับน้องๆ งานนี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ ก็ได้บุญกันทั่วหน้าเลยครับ กีฬาโป๊กเกอร์เป็นกีฬาที่เรียนรู้และฝึกฝนได้ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เพจ Ace Academy